สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.2 กันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวก คุณครูจะมีโจทย์ตัวอย่างให้ดังนี้นะคะ 576 บวกด้วย 153 ค่ะ ในขั้นที่ 1 นั้น เราต้องบวกในหลักหน่วย หลักหน่วยในที่นี้ก็คือเลข 6 บวกด้วยเลข 3 นะคะ จะได้จำนวน 9 ค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งตัวเลขออกเป็นหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยค่ะ ตัวเลขก็จะเป็นดังนี้เลยนะคะ 576 บวกด้วย 153 ค่ะ เราเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยนะคะ 6 บวก 3 จึงเท่ากับ 9 ค่ะ ต่อไปเราจะทำการบวกในขั้นตอนที่ 2 ในขั้นที่ 2 นี้เราจะบวกในหลักสิบนะคะ 70 บวก 50 ได้ 12 หรือ 100 กับ 20 ค่ะ เราก็ทำการแยกตัวเลขออกเป็นหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย จึงได้ตัวเลข 576 บวกด้วย 153 ในขั้นตอนที่ 2 นี้เราจะทำการบวกในหลักสิบนะคะ 7 บวก 5 ได้ 12 เราใส่ 2 และทด 1 ในหลักร้อยนั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมตัวทดกันด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นที่ 3 คือการบวกในหลักร้อยนะคะ เราก็จับตัวเลขออกเป็น 576 บวกด้วย 153 ค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 นี้เราจะบวกในหลักร้อยค่ะ ในหลักร้อยเราจะมีตัวทดเลข 1 ด้วยนะคะ จะได้เท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ และเรามาดูการหาผลบวกโดยการตั้งบวกนะคะ เขียนแสดงวิธีหาผลบวกได้ดังนี้ค่ะ จากโจทย์ที่กำหนดให้คือ 576 บวกด้วย 153 นะคะ จะแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ 576 บวก 153 จะได้ตัวเลขเท่ากับ 729 ดังนั้น 576 บวก 153 จะได้เท่ากับ 729 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้โจทย์กำหนดให้ 639 บวกด้วย 348 การแสดงวิธีทำนั้นเด็กๆต้องเขียนตัวเลขให้ตรงหลักกันด้วยนะคะ หลักหน่วยคือเลข 9 ตรงกับเลข 8 บวกกันได้ 17 ค่ะ ดังนั้นเราใส่เลข 7 ไว้นะคะ แล้วนำเลข 1 ไปทดในหลัก 10 นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือบวกในหลัก 10 นะคะ 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 4 ได้ 8 ค่ะ และหลักสุดท้ายที่เราจะทำการบวกกันก็คือหลักร้อยนั่นเองค่ะ 6 บวก 3 จึงเท่ากับ 9 ดังนั้น 639 บวกด้วย 348 จึงเท่ากับ 987 นั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำตอบของเราที่เขียนตอบนั้นต้องเป็นตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปเป็นการแสดงวิธีหาผลบวกนะคะ โดยการทดที่หลักร้อยนั่นเองค่ะ จากโจทย์ที่กำหนดให้ 193 บวกด้วย 435 เราจะเริ่มบวกที่หลักหน่วยคือ 3 และ 5 คำตอบคือ 8 นะคะ หลักต่อไปที่จะทำการบวกก็คือ 3 บวก 9 เท่ากับ 12 เราใส่เลข 2 ไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนตัวทดนั้นเราไปทดในหลักถัดไปคือหลักร้อยนั่นเองค่ะ จากนั้นเราทำการบวกตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ในหลักร้อยนะคะ ได้แก่เลข 1 เลข 1 เลข 4 และเลข 6 จะได้คำตอบเท่ากับ 6 ค่ะ ดังนั้น 139 บวกด้วย 435 จึงเท่ากับ 628 ค่ะ คำตอบของเรานั้นให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะเด็กๆ จากการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทด คุณครูก็จะสรุปได้ว่า การหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวนโดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็น 1 สิบ หรือมากกว่า 1 สิบ ต้องทด 1 สิบ ไปรวมกับจำนวนในหลักสิบ และถ้าผลบวกในหลักสิบเป็น 100 หรือมากกว่า 100 ต้องทด 100 ไปรวมกับจำนวนในหลักร้อยนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การบวกแบบมีการทด เด็กๆ อย่าลืมรวมตัวทดไปด้วยนะคะ สำหรับภาระงานในวันนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ ในหน้าที่ 40 45 46 47 48 49 และ 50 ค่ะ เมื่อเด็กๆ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย